สวัสดีค่ะกลับมาพบกับ Nannarin Channel อีกแล้วนะคะ ทุกคนคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่เราดองไว้อีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ ไปเที่ยวแม่น้ำกันนะคะ เราจะไปหาปูหาปลากันนะแน่นอนว่าคลิปนี้นะคะ เราถ่ายเมื่อเดือนเมษาที่ผ่านมานะคะแถมยังเป็นวันหยุดยาวของพวกเราด้วยนะคะ ซึ่งเป็นวันสงกรานต์นั่นเองค่ะทุกคน ถึงแม้ว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นคลิปที่เราถ่ายไว้นานแล้ว แต่ว่าเราก็อยากให้ทุกๆคนได้มาเห็นภาพบรรยากาศตอนที่เราไปหาปูหาปลากันนะพากย์เสียงไปมานะคะ ก็ลืมตัวซะละตอนนี้ก็เดินทางมาถึงที่นี่แล้วนะคะ ทุกคน ตอนนี้พวกเราก็ได้เดินทางมาถึงแม่น้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ถึงจุดหมายที่เราจะไปพักกันนะคะ จะว่าไปการเดินทางของเรานะคะ มันก็ไม่ได้ง่ายเลยนะทุกคนฉันนี่ก็แบบทะเลาะกับตัวเองแล้วหนึ่งจ้า โอเคค่ะ มาถึงที่หมายปลายทางแล้วนะคะ ทุกคนดูจากสีหน้าพี่สาวแล้วรู้สึกว่าเขาไม่โอเคเลยนะ เพราะว่าเหนื่อยจากการเดินลงเขาเมื่อกี้แน่ๆเลยตัดภาพมาตอนที่เราหาปูหาปลากันเลยละกันนะคะ ไอ้ตรงที่เป็นน้ำตกนี่นะคะเขาจะชอบหาตัวที่มันเหมือนตัวลูกอ๊อดนะคะ แต่มันก็ไม่ได้ใช่ลูกอ๊อดนะมันก็จะคล้ายๆกันนะคะ แต่มันจะอร่อยมากๆเลยนะ ลงน้ำรอบนี้สนุกมากๆเลยนะคะ ได้จับปลาด้วยตัวเองด้วยนะคะ ทุกคนช่วงสงกรานต์นี้นะคะ ช่วงที่เราไปหาปูหาปลากันนะ ช่วงนี้จะไม่ค่อยมีลูกอ๊อดแล้วนะ ทุกคนส่วนมากจะมีแต่ปลา แต่ว่ามันก็ค่อนข้างที่จะหายากมากๆ รอบนี้นะคะ เป้าหมายของเราก็คือเราจะมากินดีอยู่ดีกันที่ป่านะคะ เราจะไม่เอากลับบ้านสักตัวเดียวเลยนะคะ ระหว่างที่พี่ๆหาปลากันนะคะ เรากับหลานสาวนะคะ ก็มาถ่ายรูปเล่นกันตรงนี้นะคะ รู้สึกว่าวิวสวยมากๆเลยนะถ่ายรูปเล่นเสร็จแล้วนะคะก็กลับมาจับปลาเหมือนเดิมค่ะ ทุกคนเชื่อไหมว่ามากัน10 กว่าคนนะคะ สามารถหาปลาได้แค่ไม่กี่คนนะคะ ทุกคนที่เหลือมาเล่นน้ำเฉยๆนะคะ ในด้านของพี่สาวนะคะ พี่สาวบอกว่าโชว์แล้วโชว์อีกโชว์ไม่ไหวแล้วนะ skill การจับปลาของพี่สาวทั้งสองก็คือสุดยอดมากๆเลยนะพ่อทำหน้าที่หว่านแหได้ดีมากๆเลยนะคะ ส่วนพวกเราก็จะจับปลาอย่างเดียวจ้า โอเคค่ะ ทุกคนตอนนี้นะคะ เราจะตัดภาพมาตอนที่เรากลับมาถึงที่พักกันนะคะ ดูสภาพพี่สาวก็คงน่าจะไม่ไหวแล้วนะ และนี่จะเป็นน้องปลาทั้งหมดที่เราหามาได้นะคะ ทุกคนทั้งวันก็ได้แค่นี้นะคะดีที่เอาขนมแล้วก็เอาไส้กรอกมาด้วยเนาะถึงเวลาปิ้งย่างกันแล้วจ้า มีทั้งย่างปลาย่างไส้กรอกย่างทุกอย่างที่ย่างได้นะคะทุกคนตอนนี้ก็คือหิวมากๆเลย เอาจริงๆนะสภาพการย่างปลาย่างไส้กรอกของเรา มันไม่เหมือนอย่างที่เราคิดเลยจริงๆ ในส่วนของคุณพ่อนะคะ ก็จะทำการต้มน้ำใส่กระบอกไม้ไผ่นะคะ มาค่ะทุกคนตอนนี้หิวมากๆแล้วล่ะกินข้าวด้วยกันจ้าหลังกินข้าวเสร็จนะคะ หลานสาวทั้งสองคนนะคะ ก็มาเล่นน้ำกันอีกแล้วนะคะ ทุกคนสงสัยต้องร้อนแน่ๆเลย ส่วนผู้ใหญ่นะคะ ก็จะมานั่งเมาส์มอยกันอยู่ตรงนี้นะคะ ทุกคนบรรยากาศคือมันได้มากๆเลยอะส่วนฉันนะคะ ก็มาถ่ายรูปกับพ่อหนึ่งกลุ่มค่ะ รอบนี้นะคะเราจะไม่เอาปลากลับบ้านสักตัวนะคะเพราะมันได้น้อย แต่ว่าเราจะเอาต้นบอนไปให้น้องหมูกินที่บ้านนะคะ ไปไหนมาไหนนะคะ เจอต้นบอนเป็นไม่ได้เลยนะคะ ต้องเอากลับบ้านทุกทีเลย ระหว่างที่พี่ๆหาต้นบอนกันนะคะ เรากับหลานสาวนะคะก็จะเดินทางกลับก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะกลับมาเล่นน้ำตรงจุดนี้นะคะ เราได้หลานสาวนะคะเล็งไว้ตั้งแต่เมื่อเช้านะคะ ว่าเราจะกลับมาเล่นน้ำตรงนี้ เพราะว่าน้ำมันน่าเล่น มากๆ เลย เล่นได้สักพักหนึ่งนะคะ พี่ๆ เขาก็กลับมาเล่นกับเราด้วยนะ คลิปนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะยาวมากๆ เลยนะคะ แต่ก็ขอขอบคุณทุกๆ คนนะคะ ที่มารับชมตั้งแต่ต้นถึงจนจบเลยนะคะ ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่อง Nannarin Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ